สวัสดีค่ะ วันนี้จะขอนำเสนอลาบไก่อร่อยๆนะคะ ทำอาหารเป็นอยู่ที่ไหนก็ทำกินเองค่ะ ทำลาบไก่ กินกับผัก วันนี้ไม่ต้องกินข้าวใส่ข้าวคั่วไปนะ ใส่แค่ข้าวคั่วก็พอ วันนี้กินแป้งมา1ชิ้นแหละ ชอบแบบไก่สับหรือไก่ชิ้น
อืม เอาชิ้นเล็กๆดีไหม
อันนี้ก็ชิ้นบางๆเดี๋ยวสับไปนิดนึงแล้วกันเนาะ
ประมาณ แบบสับๆนิดนึงชิ้นเล็กๆแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรทุบๆๆๆอ่ะ
หั่นบางแล้วแหละ แต่ว่าอยากจะได้ชิ้นเล็กกว่านี้นิด ไม่ต้องเล็กมาก เวลาที่ ทำผัดกะเพราก็แบบนี้นะ ผัดกะเพราไก่นะ ชิ้นประมาณนี้กำลังดี
สับหยาบๆใช่ไหม
สับหยาบๆ ไก่สับแล้วเดี๋ยวเอามาลวนเนาะ ลวนไก่ให้สุกนะ ใส่น้ำปลาไปก่อนแล้วกัน จะได้นัวๆ ลวนไก่นี่ต้องลวนให้สุกเลยนะ เพราะว่ามันไม่เหมือนหมูไม่เหมือนเนื้อนะ เขาจะกินสุกๆ ข้าวคั่วพริกป่นเองนะคะ คั่วข้าวคั่ว คั่วพริก ต้องให้มันเหลืองเกือบดำอ่ะ
ประหยัดไฟ
ไม่มีใบสะระแหน่เนาะ เราใช้ใบผักชี ผักชีต้นหอมก็ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีอ๋อ
ไม่มีต้นหอม
ใบนั่นช่วยได้ไหม ใบมะกรูดอ่ะ
ใบมะกรูดถ้าชอบก็ใส่ได้
มันเข้ากันมันเข้ากันไหม
ก็ใส่ได้ถ้า
ชอบอยู่หั่นฝอยๆอ่ะเดี๋ยวไปเก็บให้
ชอบ เอามาใส่ก็ได้
เดี๋ยวไปเก็บ
ของเราตอนนี้ก็มี ผักชี หัวหอม
อ่ะ
แล้วก็มะนาว หั่นใส่ลาบนะ
เดี๋ยว
ก็เล็กๆ
เดี๋ยวไปเก็บใบ มะกรูดให้
ผักเขาสวยๆเนาะ ผักงาม น่ากินนะ คนชอบกินผักนะ เห็นผักแล้ว ชอบจังเลย หัวหอมที่นี่เขาก็ใช้หัวหอมแดงแบบนี้นะ หัวใหญ่ๆ บ้านเราเขาชอบเรียกว่าหัวหอมแขกนะ แต่ที่นี่เป็นหอมแดงแบบนี้แหละ แต่มันมีหวานนะ หอมแบบนี้หวานหวาน เวลาใส่สลัดหรืออะไรเนี่ย อันนี้อร่อย เขาไม่มีหัวหอมลูกเล็กๆอย่างบ้านเราใช่ไหม
นั่นคืออ๋อมีอยู่นะ
ไม่หรอกแต่อันนี้อร่อยกว่า
ดูดีหรือเปล่า
อันนั้นมันจะฉุนแล้วก็มันไม่ค่อยหวาน อันนี้จะหวานกว่า
หรือว่าอันนี้ใช้ได้ใช่ไหม
สวยด้วย มีดคมมากลัวคมมีดนะเนี่ยมันคมมากเลย ปกติที่บ้านจะห้ามมีดไม่ให้คมมาก
กินเสร็จคืนนี้จะ
โอ้
ตัดต่อเสร็จไหม
นี่ใบมะกรูด ต้นมันใหญ่ไหมต้นมะกรูดเนี่ย ใบใหญ่มาก
ต้นเตี้ย
มะกรูดจะหั่นฝอยๆนะ หั่นอย่างฝอย อุ้ยมีดคม มีดคมมาก หั่นเอาแต่ผักนะไม่ต้องเอา หอมมากเลยนะเครื่องลาบ perfect อย่างนี้เขาเรียกว่า perfect ของครบนะมีอันนี้ผักชี หัวหอมแดง หอมแดง ใบมะกรูดหั่นฝอยมะนาว มาลงมือทำลาบ เครื่องพร้อมแล้วเนี่ย ไก่ก็สุกพร้อมแล้ว มีครบนะมีพริกป่น ข้าวคั่วน้ำปลา ครบเครื่อง จะผสมน้ำยำก่อนเนาะบีบมะนาวก่อนดีกว่า บีบมะนาวนะเห็นฝรั่งบีบมะนาวคือเขาเอามือกำ ทั้งมือ แต่มันก็ลูกใหญ่อะเนาะ ชอบเปรี้ยวไหมอะ
อืมไม่ต้องมาก แต่เผ็ดกับเค็ม
เผ็ดกับเค็มเปรี้ยวน้อย
เปรี้ยวน้อย ไม่ใส่น้ำตาลใช่ไหม
ไม่ต้องใส่คิดว่าจะไม่ใส่อะไรนะ ใส่แต่น้ำปลาเพราะว่าอย่างอื่นมันก็มีรสอยู่แล้วใส่น้ำปลา สักหน่อย2 ช้อนแต่จริงๆในไก่ก็มีน้ำปลา ใส่ไปแล้ว แล้วก็จะ นั่นแหละ ทำแบบง่ายๆนี่แหละเอาไก่ลงไปคนในน้ำ ผสมกัน หม้อเขาเนี่ยมีแต่ใบหนักๆ อันนี้เป็น มะนาวนะ ไก่กับน้ำมะนาว คนรวมกัน มีน้ำปลาแล้วด้วย แล้วก็จะใส่อุ้ย พอเวลาเราจะใส่พริกป่นแล้วเราจะ ขยับนิดนึงนะว่า เพราะว่ามีฝรั่งกินด้วย ใส่ข้าวคั่วไปก่อนเลย มาชิมดูดิว่าเอารสไหน
เอารสแซ่บ
มันจะแซ่บแบบ แซ่บแบบไหนแซ่บแบบคนไทยหรือ
เอารสแซ่บแซ่บแบบอีสาน อีสานแซ่บอ่ะเป็นมาก
ชิมดูดิ
ไม่แดงนะอย่างนี้เนาะ
เดี๋ยวไม่ได้ใส่พริกป่นดูดิว่ามันเผ็ดหรือยัง
ยังดูสีสิ เปรี้ยวอีกนิดเผ็ดอีกหน่อย
เปรี้ยวอีกนิดเผ็ดอีกหน่อย
อ๋อเปรี้ยวอีกนิดเผ็ดอีกเยอะ
คือบางทีเรา ไม่ได้ทำกินเองไง ทำกิน แบบว่า มีฝรั่งกินด้วยเนี่ยปรุงไม่ค่อยมั่นใจ
ฝรั่งกินเผ็ดกว่าเราเด้ออย่ากลัวค่ะ
จริง ใส่ไปอย่างนี้โอเคไหม
โอ้เอา1 ใน 4ก็พอ แต่เย็นนะเดี๋ยวฝรั่งไล่กลับบ้าน เป็นห่วงเวลาตื่นนอนตี 4
เอามาชิมใหม่
Fresh Ouch.
หอมจริงจัง หอมจริงจัง
<laughs> Everything's fine. Everything's okay. Excuse me. <laughs> Excuse us.
ชิมดู
พริกป่นนี่ใช้ได้เลยอ่ะ
เผ็ดไหม
อืม
ใส่อีกไหมใส่อีกไหมน้ำปลาไหม
น้ำปลาจึ้งหนึ่ง โอเค แล้วก็ปลายช้อนพริกป่น
ยังจะปลายช้อนอีก เมื่อกี้ใส่เต็มช้อนก็ดีแล้ว
จริงเนี่ยเกือบนะ ไม่ใส่หมดเลยเหรอเนี่ย
ได้
ใส่ไปเพราะมัน
ใส่ได้ไหม
เราไม่เก็บไว้อยู่แล้ว
ใส่เลยใส่เลยอันนี้ใส่หมดไหมได้ไม่เก็บอะไรเลย
เก็บไว้ใช้อีกสักเดือนก็ได้ก็ดีนะขี้เกียจทำมันทำยาก
ทีนี้ก็ใส่ผักทั้งหมดเลยเนาะ พอชิมรสได้ที่แล้วเราก็จะใส่ผักลงไปค่ะ คนรวมกันแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะลาบอร่อยอร่อย เสร็จแล้วอร่อยมาก จะให้กินทั้งกะละมังว่างั้น อันนี้ก็เป็นผักสำหรับกินกับลาบนะคะวันนี้ไม่ทานข้าวนะ ทานผักกับลาบไก่ เสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟคนละจานกันเลยนะคะ เป็นชุดคนละชุดเลยค่ะ วิธีกินก็คือ ตักใส่ผัก แล้วก็
อืม อืม
เผ็ดไหม
กำลังดีกำลังดี You should thank you.
เอาใหม่
ทำเอาใหม่นะเอาใบใหม่ไหม โอ้ย ชีวิตลำบาก
ผักแบบนี้มันดีนะมันห่อได้เลยเนาะ
มันเป็น เห็นไหมฝรั่งยกนิ้วให้
ฝรั่งยกนิ้วให้ ทำไมอะไรอะไรฝรั่งก็ชอบเนี่ยงงเลยนี่
กำลังดีกำลังดี
คำหนึ่งไม่พอนะต้องสองคำมันคำใหญ่เกิน อันนี้ไม่มีแป้งเลยนะแต่ว่าอย่าว่านะเรามีข้าว มีข้าวคั่วอยู่ โอเค
Sit down and eat your meal.